ดีที่อยู่คนละเขต <laughs> ใช่
คนละเขตไม่ได้เลือกคนนั้น
ดีที่อยู่คนละเขต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะพี่ปุ๋ยเป็นคนไข้เก่าของคลินิกนะคะ เสริมจมูกกับทางคลินิกไปนานเท่าไหร่แล้วคะ
5 เดือนค่ะ
5 เดือน เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้มาทำอะไรที่คลินิกคะ
วันนี้พาน้องสาวมาทำอีกคนนึง
อ่าคือ
น้องสาวเห็นสวยก็เลยมาทำด้วยค่ะ
คือแบบทำไปแล้วแบบเปลี่ยน
ใช่ค่ะ หน้าเปลี่ยนมากมีแต่คนทัก ใช่ค่ะ
ก็คือคนรอบข้างคนรู้จักใครๆก็ ทักหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ทักหมดเลยว่าอู้ทำแล้วสวยขึ้นหน้าเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่แพง
หน้าเปลี่ยน
ใช่
เพื่อนก็เลยเห็นปุ๊บอันนี้น้องน้องแบบลูก
น้องสาวใช่ ลูกพี่ลูกน้องกัน
ก็เลยพามาเสริมจมูกเป็นลูกสาวทรินิตี้คลินิกอีกคนนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนที่ทำจมูกกับทรินิตี้ไปค่ะ ทำไมถึงได้ตัดสินใจเลือกมาทำจมูกที่นี่
ให้น้องสาวดู คลินิกให้หารีวิวให้ว่าที่ไหนดีแล้วน้องสาวติดตามที่นี่ดีน้องสาวแนะนำก็เลยวันทำว่าน้องสาวพามาด้วยกันค่ะ
ค่ะ อืม พามา แต่น้องสาวยังไม่ทำเอ๊ยยังไงเนาะน้องสาวส่งพี่สาวมาลองดูก่อน
ใช่ ส่งพี่สาวมาก่อน <laughs> ส่งพี่สาวมาลองเขียงก่อน
ค่ะแต่ว่าโดยรวมก่อนทำที่คุณพี่ คุณหมอบอกพี่ปุ๋ยว่ายังไงบ้างนะคะโครงสร้างจมูกเดิม
ใช่คุณหมอบอกว่าอาจจะเอียง จำไม่แน่ใจว่าตรงนี้เอียงซ้ายตรงนี้ไปทางขวาหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณหมอบอกว่าอาจจะเอียงนะแต่พอทำออกมาก็สวยไม่เอียง
ไม่เอียง
ค่ะ
คือเดิมต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าฐานจมูกของพี่ปุ๋ยสองข้างไม่เท่ากันแล้วก็มีปัญหาเรื่องปีกจมูกที่ค่อนข้างกว้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าโดยรวมทรงที่พี่อยากได้คือทรงซารางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงคะสวยหวานสมใจเลยไหม
สมใจเลยค่ะ
สนใจเลยก็5 เดือนแล้วค่ะเป็นจมูกที่หวานแล้วก็เหมือนเกิดมาพระเจ้าสร้างจมูกทรงนี้ให้มาเลย
<laughs> ค่ะ <laughs> ใช่ ดูไม่โป๊ะดูแบบว่าไม่ดูปลอม
ใช่ ดูใช่ดู
ใช่มีแต่คนบอกว่าดูแบบดูธรรมชาติดูค่ะ
นะ แบบจับไม่ได้ว่าเสริมแต่คือสวยแบบไร้ที่ติ
<laughs> ประมาณนั้นใช่ ใช่
ค่ะก็ยังไงอยากให้พี่ปุ๋ยค่ะฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านสำหรับใครที่สนใจ อยากจะได้จมูกสวยหวานทรงสารางพี่ปุ๋ยช่วยแนะนำให้หน่อยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าอยากทำจมูกสวยๆราคาย่อมเยาเชิญที่ Infinity Clinic ได้ค่ะสวยจริงอันนี้แบบจึ้งมากพนักงานก็ดูแลดีคุณหมอก็มือเบาราคาย่อมเยาแตะต้องได้
ได้ อืม ที่สำคัญวันนี้ก็พาน้องมาอีกคนนึงเป็น
ใช่ค่ะวันนี้พาน้องสาวมาสวยด้วยอีกคน
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็ยังไงเดี๋ยวครบ1 ปีนะคะเรียนเชิญเข้ามาติดตามนะคะมาเช็คทรงจมูกอีกครั้งหนึ่ง
ได้ ได้ค่ะ
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
<laughs>